เรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่ไร่แห่งหนึ่งท้ายไร่มีจอมปลวกใหญ่ เบ้อเร่อเท่อมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายแล้วนะเขาเล่ากันว่ามีนางไม้สิงสถิตอยู่ห้ามใครไปรื้อเด็ดขาด คนเก่าคนแก่ในหมู่บ้านจะย้ำนักย้ำหนาเลยว่าอย่าไปแตะต้องจอมปลวกนั้น เชียวใครไม่เชื่อจะเจอดีทุกคนแต่ก็ไม่มีใครกล้าลองหรอกนะ จนกระทั่งเจ้าของไร่คนใหม่ ย้ายเข้ามาเขาเป็นคนรุ่นใหม่ ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลยเห็นจอมปลวกเกะกะก็คิดจะรื้อทิ้งซะให้รู้แล้วรู้รอด ชาวบ้านก็พยายามเตือนแล้ว เตือนอีกนะแต่เขาก็หัวเราะบอกว่า ไร้สาระจะมีอะไรมาสิงสถิต ได้ยังไงแค่จอมปลวกธรรมดาธรรมดาเท่านั้นแหละ แรกๆก็ไม่มีอะไรหรอกจนกระทั่งลูกสาวตัวเล็กของเขา เริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆน้องชอบไปนั่งเล่นคนเดียวตรงใกล้ๆจอมปลวกนั่นแหละ แล้วก็เริ่มพูดจาเหมือนคุยกับใครบางคน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยนะพ่อแม่ก็คิดว่าลูกเล่นตามประสาเด็กแต่ก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจขึ้นมานิดๆ วันหนึ่งพ่อเดินไปหาลูกสาวที่กำลังนั่งคุยอยู่คนเดียวพ่อถามว่า หนูคุยกับใครลูก ลูกสาวหันมาตอบหน้าตาเฉยว่า คุยกับพี่นางไม้ไงคะ พี่ยังบอกเลยว่าพ่อจะรื้อบ้านพี่ไม่ได้นะ เท่านั้นแหละพ่อถึงกับขนลุกซู่ไปทั้งตัวเพราะลูกสาว ไม่เคยรู้เรื่องคำเตือน หรือเรื่องนางไม้มาก่อนเลย ตั้งแต่วันนั้นเจ้าของไร่ก็ไม่กล้าแตะต้องจอมปลวกนั้นอีกเลยนะเขารู้แล้วว่าสิ่งที่ชาวบ้านเตือนมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ บางทีเรื่องเล่าเก่าแก่พวกนี้มันก็มีอะไรมากกว่าที่เราคิดจริงๆ นั่นแหละน่ากลัวจะตายไป